เราเคยเกลียดกัน
กับข้าวมันไม่อร่อยเพราะคนนั่ง
มองไปนั่งไกลๆกันปะ
เคยมี
ไม่เกี่ยวกับ
กันไว้
ไม่เพราะบางครั้งมันไม่
เราเคยโกรธกัน เมื่อเจอกันในชั้นเรียน ไม่เคยยอมฟังผู้ใด ไม่เคยยอมให้กัน อยากทะเลาะมีเรื่องกันทุกที
ผู้ชายก็ผู้ชาย
เป็นไงก็ช่างมัน แต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่มี
ไม่ก้าวก่ายงานกันถูกปะ
พอเราเติบโตกลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิม และเราลืมที่ทำกันไว้ ทำความเข้าใจไม่ให้ใครมาซ้ำเติม จุงมือพากันก้าวไป
เพราะวันนี้ทำได้
หนักใจเราช่วยกัน หากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว
แล้ว
หากว่าเราจะช่วยกัน
นี่อยากให้มันสดใสใช่ไหม
ไม่มีวันความหวังจะมืดมัว
ไม่หรอกแบบมันแบบสนุกอะ เจ๊ทำได้เก่ง เกิดคิดว่าการ sexy bitchy มันคือแบบต้องแบบหน้าป้ายแล้วก็แบบจะบอกว่าไม่มันไม่ใช่บางทีแบบ ซนๆได้อะในบางมุมมันไม่ใช่ว่าทั้งเพลง มันไม่มีอะไรเกินความสามารถที่พาพรที่ติดธนาการอีกแล้ว
คือไม่พูดเรื่องจริงไม่หายถอนตัว
ถอนตัวไม่ได้
เธอถอนไม่ได้ ก็จะไม่ร้อง
คิดอะไรอยู่
มันร้องไม่ได้
ทำได้
มันไม่มีเสียงเลย
ไม่กินไม่เป็น แล้ว
เฮียแตกไหม นิสัยไม่ดีสุดเลยเฮียหนูรักเฮียนะ
จะมีกี่คน ที่จะเคยมีเพื่อนดีและให้เราทำตามความฝัน
พี่บุญน้อย
โอเคครับ เมนูอาหารวันนี้คือ
ทั้ง คืน
อันนี้คืออะไรอะคะ
ยิ่งที่ยิ่ง
ของหวานครับพุทราจีน
เพื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป
เจ๊นั่งไหน
เพื่อนเป็นไงก็เป็นกัน กอดคอกันเอาไว้จนวันตา
ฝากว่าสี่คนก็ต้องจำกัดเวลาในการ
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ
ก็ช่วยให้เราได้
เขาเต้นหนัก กว่าเขาจะร้องเขาเต้นกันนาน
สูงสุดในอาชีพของไมเคิลแจ็คสันและก็ยังคงขายดีที่สุดตลอดกาลตอนนี้ขออีกครั้งนะครับขอเสียงปรบมือ
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า
สองขาเท่านั้นสองขาเท่านั้นสองขาเท่านั้น สองขาเท่านั้น สองขาเท่านั้น ATM